ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผมนะครับ ไอ ซี ยู ครับ ตอนนี้ผมทำอะไร ผมอยู่ในเกมโยกังนะครับ มาทำเหี้ยอะไรเหรอ อ๋อ ก็มีเหตุผลว่า patch เก้าจุดสองหก นะครับ patch ที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ patch นี้ patch patch นี้มัน patch เก้าจุดสองเจ็ด patch ที่แล้ว เก้าจุดสองหก มันมีการอัปเกรดน้ำหนักครับ ที่ผมบอกว่าน้ำหนักมันมีเปอร์เซ็นต์บอกครับ มันมีข้อดีอย่างไรเหรอ เออ มันมีแน่ครับ มีแน่ ประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ โอ้เย่ นี่ครับ ตรงนี้เลย สมมุติว่าผมซื้อยาขนาดไหน สามร้อยเลย ยา ยาขวดกระเปียกเดียวแล้วกันครับ นี่ นั่น ดูว่ามันจะคำนวณให้เลยครับ จากเปอร์เซ็นต์น้ำหนัก มันจะคำนวณว่าสามารถบรรจุยาได้กี่ขวดนะครับ ตอนนี้ แต่ผมไม่เอาตามนี้ครับ ผมซื้อแค่ สามสิบพอครับ พอหอมปากหอมคอ ส่วนโสมเลย โสมนี่ครับ คอยดูนะครับ สี่ร้อย มัน มันบอกว่าน้ำหนักมันจะเต็มร้อยที่ เต็มร้อยที่โสม สี่ร้อยสามสิบแปด ต้นนะครับ เราก็อัดไป แล้วก็กดปุ๊บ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 ไปทีเดียวเลยนะ เลขรัวๆ มันก็ generate ค่ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห มัน ระบบมันเทพขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับนะ มันจะ generate ค่ามาแล้วก็ ว่าเท่านี้เต็มนะครับ ผมลองทดสอบดู ปั๊บ เต็มไหม เต็มร้อยเลย เต็มพอดีเป๊ะนะครับ มันก็ง่ายต่อการไปเวลนะครับ ก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าแม่งโสมกี่ต้นยากี่ต้นแล้วจะเอาไปเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับ เออ มันก็ดีอย่างนี้นะครับ อ๋อ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ คลิปนี้มันจำเป็นต้องบอกครับ เนื่องจากผม ผม ผม ผมคือใคร ใครคือผม อ๋อ ผม ผมคือ ไอ ซี ยู นะครับ ตัวละครผมไม่มีชื่อที่แน่นอนครับ ผมจะเดินเพ่นพ่านอยู่ในเซิร์ฟ เซิร์ฟมายานะครับ แล้วผมก็ ไม่ไปขอของใครสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ และผมก็ไม่ ไม่ขอของใครครับ คือย้ำว่าผมจะไม่ ขอของใครทั้งสิ้นนะครับ เพื่อป้องกันการแอบอ้างนะครับ ว่าจะ อ่า คนนั้นคือผมจะทำของชิ้นนี้ให้ชิ้นนู้นให้นะครับ ผมจะไม่ขอของใครนะครับ ถึงจะมีคลิปหนึ่งที่ผมบวกของให้น้องเขาก็ตามนะครับ ผมจะไม่ขอของใครนะครับ ถ้าผมจะทำของให้ก็กรุณาดูชื่อตัวละครหลักของผมนะครับ ครับ ขอย้ำนะครับ ตัวละครแปลกๆ น่าจะไม่ใช่ชื่อผมนะครับ เพราะตัว ตัวบวกของผม ในบรรดาหลายตัวก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวออฟของนะครับ และผมก็ไม่จะ ไม่ ไม่ยืม เงินใครด้วยนะครับ เช่นพวกชุดคลุมอะไรก็ไม่ ไม่เอานะครับ ของมีค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดย้ำนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาบอกถึง เพจเกี่ยวกับการอัปเดตของน้ำหนัก แล้วก็มาบอกว่า การแอบอ้างนะครับ คือผมจะไม่ขอของใครนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวครับ การล่ำลาบ๊ายบาย หน้านี้เลยครับ yes เค หัวเราะก่อน ยิ้ม ฮ่า บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ